สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ PLC KEYENCE รุ่น KV-N60AT มานะครับ ผมจะมาต่อเข้ากับโมดูล อินเทอร์เน็ตนะครับ โมดูลอินเทอร์เน็ตรุ่น KV-NC1EP นะครับ ต่อโมดูลอินเทอร์เน็ต เข้าที่ ท้าย PLC นะครับ เมื่อเปิดไฟก็จะขึ้นไฟ Error นะครับ ใน PLC จะขึ้นข้อความว่า ส่วนที่เอามาต่อเพิ่มมันไม่ตรง กับในโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์วิธีเพิ่มโมดูลในโปรแกรมให้มือใหม่ ดูนะครับ ถอดฝาครอบ Input ออกนะครับ เพื่อต่อ ไฟ AC เข้าไปนะครับ PLC รุ่นนี้ใช้ไฟ AC นะครับ 220 โวลต์ ต่อไฟสลับ 220 โวลต์เข้าที่ ACL ACN นะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้า PLC จะมีไฟ แดงตรงไฟ Error นะครับ ซึ่งเป็นปกติ ของ PLC ที่เพิ่มโมดูลนะครับ แต่ยังไม่เพิ่มโมดูลในโปรแกรมนะครับ ผมจะเสียบสาย โหลดนะครับ ซึ่งเป็นสาย USB Printer นะครับ ถ้าเรามีสาย Printer USB ก็เอามาใช้ได้นะครับ เปิดโปรแกรม KV Studio ขึ้นมานะครับ ของผมใช้เวอร์ชัน11 นะครับ สร้างโปรแกรมใหม่โดย เลือกไฟล์ New Project นะครับ หรือจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ มี 2 วิธีนะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ตั้ง อะไรก็ได้นะครับ ให้มันสอดคล้องกับ งานที่เราทำนะครับ เลือกรุ่น PLC นะครับ ของเราเป็น KV-N60 นะครับ เลือกที่เก็บไฟล์ PLC นะครับ หรือ เก็บโปรเจกต์ของเรานะครับ ชื่อยังไม่ถูกใจผมนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ใหม่อีกสักรอบ เสร็จแล้วก็กดโอเคไปนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเขียนโปรแกรมนะครับ ทางขวามือจะไว้เขียน ladder ครับ พื้นที่ทางซ้ายมือเป็นการตั้งค่า ต่างๆนะครับ เราจะแก้ไขปัญหา ที่ ไฟขึ้น Error ที่ PLC นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าการเพิ่มโมดูล หรือ KEYENCE เรียกว่า expansion unit นะครับ ที่ Unit Configuration เลือก ดับเบิลคลิกที่ KVN 60 นะครับ ช่องสีน้ำเงินก็จะมี PLC ที่เป็น CPU อยู่นะครับ แล้วก็จะมีช่องว่างด้านข้าง เพื่อ ให้เราเติมหรือเพิ่ม expansion unit หรือโมดูลเข้าไปนะครับ ให้เราคลิกด้านข้าง ข้าง PLC CPU หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาเลื่อนกรอบด้านขวานะครับ เลื่อนเอาเมาส์คลิกเลื่อนดูนะครับ เพื่อหา รุ่นโมดูลหรือ expansion unit นะครับ KV-NC1EP นะครับ เจอแล้วนะครับ อยู่ล่างสุดเลยครับ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไปวางที่ช่องว่างนะครับ โมดูลก็จะเข้ามาในโปรแกรมแล้วนะครับ โมดูลหรือ expansion unit ก็จะตรงกับ ฮาร์ดแวร์ที่เราต่อไว้จริงๆนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆมีเพิ่มอีก ก็สามารถลากไปวางเพิ่มได้นะครับ ของผมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะกดโอเคไปนะครับ ผมก็จะเขียนโปรแกรม นิดหน่อยนะครับ เพื่อโหลดลงไปด้วย กับพารามิเตอร์ทางซ้ายนะครับ เพื่อให้รู้ว่าโปรแกรมมันรันได้จริงหรือเปล่า R0 นี่เป็น Input นะครับ เทียบกับ X0 อะไรประมาณนี้ของ Mitsubishi นะครับ ส่วน Output ผมใช้เป็น R500 ซึ่งเป็น Input ตัวแรกใน PLC ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ Mitsu ก็ Y0 นะครับ เทียบกับ FX3U นะครับ ผมจะเปลี่ยน Input ของ Ladder นะครับ เพราะว่า R0 ผมต้องไปต่อ Common นะ ผมจะไปเอารีเลย์ภายในรีเลย์ช่วยนะครับ GR2006 นะครับ มันเป็น clock 1วิ จะ on off on off เพื่อให้รู้ว่าโปรแกรมรันแล้วนะครับ เพราะบางครั้งเรากด clear error นะครับ จะทำให้ error หายไปชั่วคราว แต่ว่าโปรแกรมยังไม่รันนะครับ แสดงว่ามัน error อยู่ ตอนนี้เราตั้งค่าและเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว เราก็กด transfer to PLC นะครับ สามารถกดได้2ที่ตามรูปนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความ error นะครับ ว่า expansion unit ไม่ตรงนะครับ ผมจะเลือก clear error นะครับ ครั้งแรกผมเลือกโหลดทุกหัวข้อเลยนะครับ ตั้งค่าเสร็จก็ให้กดปุ่ม execute นะครับ ก็จะเริ่มโหลดโปรแกรมเข้าไปใน PLC นะครับ พร้อมพารามิเตอร์นะครับ เมื่อพารามิเตอร์ตรงแล้วไฟ error ก็จะดับลงนะครับ ผมจะเลื่อน dip switch ไปที่โหมด run นะครับ จะเห็นว่า R500 ที่เราเขียนไว้ใน PLC กระพริบนะครับ แสดงว่า PLC ไม่ error แล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ